วันนี้ทีมงานเราครับ เป็นไงบ้างกับน้องคนนี้ วันนี้
โอ้ยถ้าพูดก็ ไม่3 วัน3 คืนไม่หมดแล้วครับคนนี้คนอย่างนี้
มันเยอะเหรอฮะ
มันไม่มีอะไรพูดครับ
มันจะพูดก็ไปครับงั้นผ่าน นี่ทีมงานของเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอหนึ่งจังหวะครับขอหนึ่งจังหวะ ขอหนึ่งจังหวะขอหนึ่งจังหวะขอ
ก็ทำตามมัน มันก็ทำกูก็ทำกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกูทำทำไม
ทีมงานของเราครับวันนี้
เยอะนะฟังผมดีนะพี่กรไปแล้ว คนที่ขาดคือผู้ใหญ่เขาที่กลับบ้านไปเป็นคนประธานมอบพวงมาลัยบ่าว
โอ้โห
ไม่ได้นะ ขึ้นมามอบพวงมาลัยแล้วอวยพรให้พี่
ของขวัญให้คู่บ่าวสาวครับ เป็นรูปเจ้าบ่าวตอนเข้าห้องน้ำ